สวัสดีค่ะแม่
หมู
สวัสดีค่ะแม่ จื่อหนูได้บ่จ้า
มาจังได๋คือบ่มีหยัง
อู้รถจอดไกลๆ
จอดนำกัน
จื่อได้บ่
ได้
<laughs> นึกว่าจื่อบ่ได้
ได้ยินเสียงปาก
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะสิพาพี่น้อง มาเยี่ยมคุณยายค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้า ว่าคุณยายสิให้บ่ 2 เดือนแล้วบ่ได้มาหาลาว มื้อนี้ก็สิเอานมมาฝากค่ะพี่น้อง ฮะ
ลูกก็นึ่งไป
บ่จ้ะ
อันกานอกแม่
เอ้า ยา
กานางมาตะวันแดง
แม่นบ่ เป็นไงแม่
โอ้ย แบบแม่นลูกบ่เห็นตัว บ่ฮู้แม่ชื่อเลย
บ่ แม่ ผู้ใดเอายาให้แม่กิน
อันเขาว่ายาเจ็บหลังปวดเอวเศร้า แม่ก็เลยซื้อ ปวด
จ้ะ พยายามเด้อแม่เด้อ คันยาเพิ่นเอามาขายแม่ก็พยายาม ควรแม่ก็บ่ต้องซื้อกิน อันตรายเด้อแม่
ผู้ใดก็ว่า ปวดขาปวดแข้งเศร้า กินกับไข้ แม่มากิน แม่มันกำลังหน่อย มันก็เลยแพ้ แล้วมันตาย
จ้ะ
คนมาเต็มบ่ฮู้เมีย ตี 3 เป็นน่ะ
เห็นบ่เจ้าพี่น้อง คุณแม่เราอยู่ผู้เดียว วันนี้มีคนเอายามาขายให้ เราก็ซื้อกิน วันนี้กินยาแล้วน็อกบ่ติ โอ้ กินยาแล้วน็อก
คือแต่เรื่องแม่บ่รู้จัก บ้านเพิ่น
เราอยู่ผู้เดียวจ้ะพี่น้อง
บ้านก็
ทีหลังเนี่ยต้องไปหาหมอเนาะแม่เนาะ
บ่กินเลยเขาเลย กินแต่ยา ยาลูกกอดกับอัน แอนตาซิน
จ้ะ มื้อนี้หนูเอานมมาให้แม่
หลาย
ฝากคุณแม่
เออ หลาย
จ้ะ จ้ะ
เออ หายไป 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 ตุ้มพ่อตุ้มแม่ตุ้มลูกตุ้มเต้าตุ้มบ้านตุ้มเมือง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ นอนหลับฝันดี เกิดรางวัลที่หนึ่ง จัก 12 ล้านเด้อ
สาธุคุณแม่
ให้ลูกผู้ขาถืกเด้อ
จ้า สาธุ ให้หนู
สู้หายโรคหายโรคหายไป สา
สาธุ แม่ก็คือกันจ้า ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงจ้า ถ้าหนูได้จ้า หนูก็สิมาแวะเรื่อยๆ อยู่แม่ คิดฮอดอยู่แม่
คือฮอดแล้วลูกกู
คิดฮอดอยู่เนาะ
มืดเป็นไรๆ คือเห็นหน้าลูกออกมองออกมอง หายไป เจ้าเป็นไง เจ้าจังหายคนก็เป็นไง ก็บ่ปากแล้ว ให้ ให้ มันก็ให้
บ้านก็อยู่ไกลกันประมาณแม่น6-7 โลพุ่นว่าแม่เนาะ
คุณตัว
จ้าไกลอยู่พี่น้อง
อืม
ก็เลยบ่ค่อยได้มา
บอก
แวะ
ลูกกูแม่ชื่อบ่น้อแม่ตายจากบ่เห็นแม่บ่น้อ คือให้แล้วบัดนี้
คุณยายว่า คือฮอดก็ให้
คือฮอดให้ คันคือฮอดลูกก็ให้
โอ้แม่
ก็บ่เป็นจังได๋
อีจ้าพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็เอา มะพร้าวน้ำหอมให้อีก3หน่วย บอกว่าบ่เอาบ่เอาเพิ่นก็เอาให้เนาะ
เอาตัว ลูกมากก็สิได้กินดีตัว
จ้า เดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมอยู่เรื่อยเนาะแม่เนาะ
อืม ยาก
จ้าก็สิแวะมาอยู่เรื่อยแม่จ้า ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเลยจ้าครับขอเลย จ้า นี่ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสได้มาหาคุณแม่เนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ
อืม
ให้แม่นางเด้อเนาะ
อืมสาธุ สมพร
ขอบคุณค่ะ